สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป ไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปเนี่ยเป็นของเดือนกันยายน เป็นของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน การดูดวงนี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด มิได้ดูส่วนตัว จะทำคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่ เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักทิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเลือกไพ่กัน สิบสอง ใบ สิบสอง ใบนี่ก็มี สิบสอง ตำแหน่ง และไพ่เนี่ยก็ได้สับไปละ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ อ่ะ ทีนี้เราได้ไพ่ครบ สิบสอง ใบละ เรามาเรียงไพ่กัน อ่ะ ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณเองคือมีพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระพฤหัสบดี นักรับรองว่าในเดือนกันยายนเนี่ย คุณเองอ่ะจะต้องเป็นคนที่ ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ และใจเย็น อย่าใจร้อน ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมี ความสุขุมรอบคอบต่างๆเนี่ย จะทำให้การบริหารการจัดการในแต่ละเรื่องของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ รวมถึงคุณอาจจะมีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนตัวคุณด้วย อาจจะมีการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เอ่อ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนก็ได้ หรืออาจจะมีการก็ได้ได้รับต้องไปทำงาน มีโอเพิ่มขึ้นก็ได้ในเดือนนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการไปอบรมสัมมนาอะไรเกิดขึ้นด้วยนะ เป็นการพัฒนาความรู้ของตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมีการไปเรียนคอร์สอะไรสั้นๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะในเดือนกันยายนเนี้ย อันนี้คือตัวตนของคุณเอง ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งการเงินมั่ง ตำแหน่งการเงินครูเป็น เอ่อ คุณเป็นพระพฤหัสบดีกับพระศุกร์ อันนี้เขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค แสดงว่าเรื่องการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้น อย่าไปพุ่งเป้าเรื่องการเสี่ยงโชคซะเดียวนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของอะไรล่ะ บางคนอาจจะได้เรื่องของความรู้ใหม่ๆ ก็ได้ หรือได้จาก ความสามารถพิเศษเฉพาะทางของคุณเอง บางคนก็จะได้เป็นของกินของใช้ก็ได้ หรือเงินสดก็ได้ แล้วบางคนก็เองจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ หรือใครที่ทำมาค้าขายอะไรเนี่ย คุณก็เอกจะเนี่ย ก็มีรายได้เข้ามา ได้ลูกค้าเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ ทีนี้เรื่องของการเงินก็ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายของแต่ละคนบริหารการใช้จ่ายกันให้ดีๆนะ ทีนี้เรื่องการเงินอ่ะนะอยากเตือนเรื่องการเงินไว้ด้วยว่าสำหรับคนวันพุธกลางคืนอ่ะ ที่ปัจจุบันคุณมีเงินเก็บคุณก็มาถูกทางแล้ว ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนที่ปัจจุบันคุณไม่มีเงินเก็บ คุณต้องกลับไปดูที่การใช้เงินของคุณว่าใช้เงินแบบไหน หาสาเหตุให้เจอทำไมเราไม่มีเงินเก็บ แล้วตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าต่อไปเนี้ยเราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยนี่เก็บนะคะ เงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ เพราะเวลาคุณเกษียณเนี่ย ถ้าคุณไม่มีลูกหลาน ไม่มีญาติพี่น้องดูแล คุณมีเงินเก็บคุณก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีลูกหลานดูแล ไม่มีญาติพี่น้องดูแล ถึงเวลานั้นน่ะ คุณเองก็ต้อง เอ่อ ก็ต้องกลับไปทำงานเพื่อแลกเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงนั้นน่ะก็ว่าสุขภาพร่างกายเราอ่ะมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆแล้ว อันนี้ก็อยากให้ไว้ เก็บไว้พิจารณากันเนาะ แล้วส่วนใครที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ ก็ทำบัญชีดูค่ะ คุณจะได้เห็นว่าในบัญชีรายจ่ายคุณมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นไหม ถ้าน้ามองเนี่ย เกือบทุกคนเลย เรื่องการซื้อลอตเตอรี่ แต่ทีเนี้ยก็ได้บอกว่าการซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าคุณไปดูดวงแบบวางลัคนาแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าในพื้นชะตาเดิมคุณไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชค ยังไงคุณซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกหรอก นอกจากเวลา ดาวจรอยู่ในเรือนราพะเนี่ย อ่ะ คุณอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือ อ่า เขาเรียกว่า บางคนอ่ะ อาจจะได้เป็นรูปแบบของเงินสดก็มี หรือเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ เครื่องราชก็ได้ ได้ตำแหน่งก็ได้ นะก็เลยบอกว่า ลองไปตัดตรงที่เป็น เงินที่ซื้อลอตเตอรี่ สักส่วนหนึ่งมาเป็นเงินเก็บดีไหม นะว่ามันก็จะเป็นหนทางทางหนึ่งให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยนะเข้าใจว่าทุกคนน่ะ มีภาระค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกัน ทุกคนก็ต้องไปบริหารจัดการกันเองนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งสหชากันบ้างค่ะ ตำแหน่งสหชาคือเพื่อนฝูงคุณ คนรอบตัว สถานการณ์รอบตัว การการเดินทาง การติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย เป็นดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีนั้นเลยมองว่า คุณจะมีการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง รวมถึงสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นไปในทางที่ดี ไม่ว่าคุณจะติดต่ออะไรเนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จ หรือการที่คุณจะเข้าไปพบหาผู้หลักผู้ใหญ่เอง ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยจะได้มิตรจาก การเดินทาง การติดต่อสื่อสารก็ได้ ทีเนี้ยนะติดนิดนึงว่ามิตรเนี่ยเช็คประวัติกันให้ดีๆนะ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เหมือนเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ดูกันให้ดีๆนะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการเดินทางไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือใครที่รอข่าวสารอะไรเนี่ย คุณก็จะมีข่าวเข้ามาหากับตัวคุณเอง การเดินทางก็เป็นไปด้วยดี ไม่ติดขัดอะไร ทีนี้เราดูตำแหน่งที่พันธุกันบ้าง พันธุก็คือในเรื่องของบ้าน คนในครอบครัวรถที่ดินก็ได้ คนหรือในที่ทำงานก็ได้นะคะ ทีเนี้ยมองว่าเป็นดาวอังคารกับดาวเกต คือพูดง่ายๆว่าคนในบ้านคุณนะคนในครอบครัวในเดือนนี้มีความขยันขันแข็งที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เยอะแยะเลย ก็ต้องระมัดระวังหน่อย บางทีอ่ะอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อ่า อาจจะเป็นเขาเรียกนะ พวกออฟฟิศซินโดรมก็ได้ หรือ อ่า กล้ามเนื้ออักเสบ ประเภทยกของแบบผิดท่า อันนี้ก็ต้องวางนะคะ ทีเนี้ยบางคนเนี่ยในครอบครัวคุณน่ะ น่าคิดว่าอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะ แต่ที่น่ามาพูดเรื่องของรถ ถ้าเป็นบ้านเป็นรถเนี่ย มันอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบซ่อมแซมกระทันหันเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนเนี่ย อา อาจจะมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาไว้ที่บ้านที่รถก็ได้ แล้วก็ อืม หรือคนในบ้านคุณน่ะอาจจะมีการไปสักยันต์หรือเอาผ้ายันมาไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะ แต่นะเตือนไว้นิดนึงว่าถ้าใครไปสักยันเนี่ย ถ้าคุณให้อยากอยากให้ยันที่คุณไปสักมีพุทธคุณจริงๆนะ คุณจะต้องเป็นคนที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติปฏิบัติชอบนะ ยันนั่นน่ะ พุทธคุณน่ะจะดีมากๆเลย อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบไปสักยันแล้วยังมาแบบ อืม ทำอะไรที่แบบไปในทางที่ไม่ดีเนี่ย ยันนี่เขาก็ไม่คุ้มครองหรอก อันนี้คือบอกไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีเป็นแค่บาง บางกรณีสำหรับคนในครอบครัวของคุณเองนะ ทีนี้เราก็ดูเรื่องของบุตรบริวาร แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ย เนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพระราหูนะ เรามองว่า บุตรบริวารคุณเนี่ย อ่า อาจจะมีก็เรียกคำพูดคำจาอะไรไปกระทบกระทั่งคนอื่นเขาบ้าง ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ คำพูดคำจาของบุตรบริวารคุณเองอะ หรือ โปรเจกต์ต่างๆคุณเองอะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ ก็ต้องดูว่าเกิดขึ้นจากอะไร อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดอะ สมมุตินะ เอิ่ม คือเนี่ยเห็นไหม พระราหูเขาพ่นควันมาเนี่ย ทำให้คำพูดที่ออกมา เวลาคุณทำอะไรอะ ไม่ว่าจากบุตรบริวารคุณเองอะ ก็ต้องนำคำพูดที่ เอ่อ มีคำโกหก หลอกลวงไหม หรือ เขาไปแบบในเรื่องเพราะว่ามันก็ถึงการใช้สื่อออนไลน์ของเขาเองเนี่ย โต้ตอบกับ อีกฝั่งหนึ่งอะบางทีมันอาจจะมีปัญหาคุณต้องแก้ไขกันก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะการโต้ตอบบนสื่อออนไลน์ของเด็กวัยรุ่นอะ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นกันเยอะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันส่วนโปรเจกต์ของคุณเนี่ยเองก็เหมือนกันบริวารคุณอาจจะมีความดื้อรั้นอาจจะไม่ได้ช่วยการงานของคุณเองก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะแต่แนะนำว่าถ้ามี อะไรก็ต้องค่อยๆแก้ไขค่อยๆพูดจากันมันจะช่วยให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดีได้คือมองแล้วว่าถ้าบุตรหลานคุณไม่ใจร้อน แล้วก็ สามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์เนี่ยนะคิดว่านะปัญหาตรงนี้มันจะช่วยคลี่คลายไปทางที่ได้เหมือนกัน ก็คือต้องบอกต้องต้องสอนบุตรหลานเราเองอะว่า ไปไหนอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังหน่อยไม่ต้องพูดจาอะไรก็ต้องพูดจาให้ดีๆอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คือปรับไปตามหน้างานของแต่ละคนนะคะทีนี้ดูตำแหน่งอริกันบ้างตำแหน่งอริเนี่ย เออ เขาบอกว่าเวลาคุณจะไปริเริ่มบุกเบิกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะคุณต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ความ ก็ได้ อย่าโลเลให้ใจเย็น รู้จักก็ใช้ความรู้ความสามารถของคุณ ในการตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จ นะ แต่ถ้า อริในมุมลบเนี่ยก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นหรือโรคภัยก็ได้ เกิดจากใครสมมุติว่าเรามีศัตรูเก่าถ้าเนี่ยเกิดจากศัตรูเก่าก็ได้หรือ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ และตรงนี้เป็นดาวจันทร์กับดาวพฤหัสบดีแต่ก็มองว่าอาจจะเกิดจาก ผู้หญิงก็ได้หรือคนอายุน้อยกว่าก็ได้รวมถึง ตัวบทกฎหมายก็ได้หน่วยงาน ภาครัฐภาคเอกชนก็ได้ อันนี้คือต้องไปดูว่าบริบทเราอะเกี่ยวข้องกับ บุคคลประเภทใด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคิดว่าถ้าคุณ ใจเย็นมีความเชื่อมั่นตัวเองแบบที่น้าบอกตั้งแต่ใบแรก ความรู้ความสามารถคุณเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะอันนี้คือดูของแต่ละคนเลยนะ อ่ะทีนี้ดูที่ตำแหน่งปัตตานีกันบ้างตำแหน่งปัตตานีอ่ะเป็นดาวพฤหัสบดีนะก็มองว่าคนที่มีคู่อ่ะก็มีความสุขกันดีอาจจะมีการพากันไปทำบุญไปไหว้พระแล้วก็เอ่อ เอ่อเข้าใจเขาเรียกมีความเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องของความรักดี แต่คนเป็นคนโสดเนี่ยคุณจะเจอคนจากคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็น คนที่มีตำแหน่ง ใหญ่โตหน่อย หรือ เจอจากการที่คุณไปอบรมสัมมนาอะไรต่างๆก็ได้นะ และทีนี้คนที่หาคู่ผ่านแอป คุณก็ต้องดูกันให้ดีๆนะ เพราะขอทุกอย่างเนี่ยนะอยากให้ใช้ระยะเวลาในการศึกษาใจกันให้ดีก่อน แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันก็ว่ากันไป ส่วนคนที่ความรักผิดหวังมาตลอดอะถ้าคุณไปดูดวงแบบวางลัคนาแล้วเนี่ย ถ้า พื้นชะตาเดิมของคุณอะเรื่องความรักดีเนี่ยก็มีไป แต่ถ้าเรื่องความรักไม่ดีเนี่ยให้ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะได้มีความสุข และอย่างนึงคุณมีเวลาไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต มีเงินทองได้เยอะ คุณก็ไม่ต้องไปเปย์ให้ใคร เพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังมากสมหวังนะ แล้วใครที่จะตัดสินใจแต่งงานเนี่ย ถามใจตัวเองให้ดีๆนะ ว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันแล้วหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะแต่ละศาสนาเขามีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งมรณะมั่ง ตำแหน่งมรณะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง ทีเนี้ยเป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์นะเราบอกว่า ตัวคุณเองหรือคนอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอาจจะต้องทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือมีการเดินทางเกิดขึ้น ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อ่า สมมติว่าเป็น ดาวอาทิตย์ ก็คืออะไร อาจจะเป็นหน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ ถ้าเป็นดาวจันทร์ก็คืออาจจะเป็น เอ่อ เรียกว่า เพศหญิง เพศตรงข้ามก็ได้ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของอะไรอ่ะ อ่า เรื่องของ การเงิน การธนาคารก็ได้ หรือ เอ่อ เรื่องอาหารการกินก็ได้ จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนเนี่ย ก็ต้องดูหน้างานของแต่ละคนนะ แต่ถ้าอีกมุมนึงเนี่ย ใน มุมลบเนี่ย มรณะนี่หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย เกิดจากใคร บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ สามารถที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องไปดูตามหน้างานเหมือนกันนะ ว่าจะปรับเปลี่ยนกันในรูปแบบไหน เพราะแต่ละคนมันก็เหมือนกันคนอาจจะก็ได้นะ ปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหารใหม่ก็ได้ หรือ เอ่อ จะกิ ก็ได้ว่าลดน้ำหนักอะไรเงี้ยของแต่ละคนก็ต้องไปดูนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งสุภาพมั่ง ตำแหน่งสุภาพเนี่ยหมายถึงคุณพ่อก็ได้ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย มองตรงนี้ เป็นดาวอังคารกับดาวมฤตยูนะมองว่า เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่คุณเนี่ยจะมีความขยันเกิดขึ้น ขยันที่จะไปศึกษาเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆ และเอามาเอ่อมาบอกคุณเองหรือให้คุณทำก็ได้ แต่ทีเนี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็เขาเองก็ต้องระวังเหมือนกัน นวัตกรรมใหม่ๆพวกนี้บางทีเนี่ย เอ่อเครื่องมือเครื่องไม้บางทีมันก็ยังมีแบบเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยเขาเองก็ต้องระวังอุบัติเหตุจากนวัตกรรมใหม่ๆเหมือนกัน หรือบางคนมีการเดินทางกับผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ เพราะมีดาวอังคารกับมฤตยูเนี่ย อันนี้คือมันก็ อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือบางคนน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณเนี่ยอาจจะไม่สบายก็ได้เหมือนกัน หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณอาจจะมีการฝันแปลกๆเกิดขึ้นไปฝันแบบสิ่งที่น่ากลัวอะไรเงี้ย ทีนี้คืออาจจะฝันเห็นสิ่ง ไปสถานที่แปลกๆและเป็นสถานที่เก่าๆ ไปเห็นฝันเรื่องไปฝันเห็นพวกทหารโบราณหรืออย่างเงี้ยประมาณนี้ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เป็นสักคน อันนี้คือเพราะว่าฝันแปลกๆก็เป็นไปได้หมดว่าจะฝันอะไร แต่บางคนเนี่ยอาจจะฝันในสิ่งที่น่ากลัวก็ได้ อันนี้เราก็ต้องปลอบใจเข้าไปนะคะ อ่ะทีนี้เรื่องการงานกันบ้าง การงานคุณเป็นดาวอาทิตย์นะก็มองว่าการงานคุณน่ะ คุณการงานคุณจะมีความโดดเด่น มีชื่อเสียง เกิดขึ้น หรือบางคนงานคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับ งานราชการ หรือ วัดวาอารามก็ได้ รวมถึงพระราชวังต่างๆ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่มองว่างานเนี่ยมันจะทำให้คุณโดดเด่นเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนี่ย ก็ต้องไปดูคนแต่ละคนเลย ทีนี้เรื่องการงานนะก็มองว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย บางคนอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะนะแนะนำว่าไปนั่งดูดวงแบบที่เขาวางลัคนาแล้วเนี่ย คุณจะได้เห็นเลยว่าในพื้นชะตาเดิมคุณอะสามารถทำธุรกิจเองได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็ทำแล้วดูในเรื่องหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยก็ไป นำเงินที่มีไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้นะ แต่ทุกอย่างคุณก็ต้องศึกษาละเอียดกันให้ดีๆนะคะ เรื่องของการลงทุนเนี่ย ส่วนใครที่จะลาออกมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ คุณก็ต้องศึกษาละเอียดของธุรกิจคุณพ่อคุณแม่ให้ละเอียดให้ชัดเจน ถ้าคุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้นะว่าจะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่ทำธุรกิจหรืองานคุณอะไรเนี่ย ถ้าไม่มีปัญหาเกิดขึ้นให้กลับมามองที่ปัญหาคุณว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจการงานของเราเนี่ยน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองเนี่ย คุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน ดูหุ้นส่วน ดู บริวารแต่แผนกมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นไหม ตัวผลิตภัณฑ์ ปัจจัยภายนอก ที่ผ่านมาก็คือโควิด ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไร ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆเนี่ย รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เครื่องดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งลาภะกันบ้าง เห็นไหม ตำแหน่งลาภะของคุณนะเป็นดาวพุธกับดาวเกต นะมองว่า บางคนเนี่ย ลาภผลเนี่ยจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือ บางคนได้เป็นวัตถุมงคล หรือบางคนจะได้จากการ ติดต่อสื่อสาร การใช้คำพูดต่างๆเนี่ยจะทำให้คุณเกิดรับผล แต่ทีนี้ เห็นไหมคะ มีสายฟ้า ทะลุไปที่ตัวเอกสารนะเลยมองว่า ก็ต้องระวังคำพูด ด้วย ถ้าเราพูดจา ไม่ไม่ค่อยสุภาพไม่อ่อนน้อมเนี่ย เราจะได้รับผลไหม หรือเราเป็นคนที่พูดจาตรงเกินไป พูดจาผงผาผงผาง มันก็มีสิทธิ์ที่ทำให้ขัดลาภเราได้เหมือนกัน ก็เรามองว่า ถ้าเราเป็นคนที่พูดจาตรง พูดจาผงผางอะไรประมาณเนี้ย นะมองว่าก็ต้องซอฟต์ๆลงมาหน่อย การติดต่อสารต่างๆคุณนะจะทำให้คุณได้ประโยชน์ ได้ผลประโยชน์ อันนี้คือให้ดูแต่ละคน ทีนี้ ก็มามองในเรื่องของ วินาศมั่ง วินาศเนี่ย ก็หมายถึงสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณได้ ก็คือใคร คนใกล้ตัว เพื่อนบ้าน เพื่อนที่ทำงาน หรือการ connection ต่างๆ แต่อันเนี้ยเป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพระราหูนะก็มองว่าอาจจะเป็นหน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ เพศหญิง หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ รวมถึงดาวพระราหูคืออะไรอะ ชาวต่างชาติ นักการเมือง อืม แล้วก็ ผู้มีพล ผู้มีอิทธิพล ผู้นำท้องถิ่นต่างๆ คนที่ทำงานกลางคืน อันเนี้ย เขาอาจจะช่วยเหลือคุณก็ได้ จะช่วยเหลือได้อย่างได้อย่างไร ก็ต้องดู อ่า เรียกว่าหน้างานของแต่ละคนว่าบริบทแล้วชีวิตคุณไปเกี่ยวข้องคนประเภทนี้หรือเปล่า แต่ถ้าในมุมลบเนี่ยวินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยด้วย คือใครบุคคลที่กล่าวถึงนี่แหละ ก็สามารถเป็นปัญหาให้กับตัวคุณก็ได้ หรือคุณก็อาจจะไม่สบายก็ได้ เช่นอย่างเงี้ย ดาวอาทิตย์พกสายตาความดัน อย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวัง อ่ะ ทีนี้เรามาเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพที่เห็นเห็นน่ะที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสายตา ความดัน เบาหวาน หัวใจ ระบบน้ำย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย เอ่อ แล้วก็ต้นขา ช่วงสะโพกอะไรประมาณนี้ แล้วก็เท้า แล้วก็ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ โรคลม โรคภูมิแพ้ทุกชนิด โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู สิ่งที่ต้องระมัดระวังกันนะคะ ทีนี้ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีใช่ไหม เราสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันว่าสูงเปล่า ถ้าสูงเนี่ยถึงเวลาออกกำลังกายละ จะออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยยึดก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมสูงอายุละ ไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัว ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นเขา ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ทีนี้ก็ขอเตือนเรื่องการไปดูหมอดูนะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของน้าเองเลยนะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะดูหมอไม่เป็น ก็ไปนั่งดูหมอ ก็ถูกทักว่าคุณมีเคราะห์นะ คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะ ต้องตัดเล็บตัดผมเงินอีก สามพัน เราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องทางนี้ เราก็เอาตามหลักศาสนาพุทธของเราเนี่ย ก็ไปทำบุญไปถวายสังฆทาน แล้วก็สวดมนต์ไหว้ อ่า สวดมนต์นั่งสมาธิ ก็ทำมา ทำมาอย่างเงี้ย มาทำมาตลอด ทำมาหลายปีมากๆเลย แต่ก็มาจังหวะหนึ่งว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงนะ พอจังหวะลงมันเกิดปัญหา แต่ผลปรากฏว่ามีคนเข้ามาช่วย ทำให้ผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้ ก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากสิ่งที่เราทำนี่แหละ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าไปดูหมอกันแล้วเนี่ยถูกทักอะไรกันเนี่ย ไปทำบุญ แล้วก็กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไปล้างเท้าท่าน ไปขอพรท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบก็ได้ ผ้าถุงแม่คุณอะนำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้เหมือนกัน ใช้ผ้าถุงก็พกไว้กระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่นะคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย และสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธินี่แหละ แต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติน้าก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกัน เพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะ ก็แนะนำได้คร่าวๆเนาะ เพราะว่าถ้าปฏิบัติจริงๆอะมันมีหลายอย่าง แต่อันนี้คือเอาไปปฏิบัติกันก่อน คือมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ บริกรรมก็พุทโธ เอาไว้ที่ไหน เขามีที่เลือกคือหน้าผาก หัวใจ ท้อง คุณชอบอวัยวะส่วนไหน คุณก็พุทโธไว้ส่วนนั้น จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอน ทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนน่ะต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินใบนี้จะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆเนี่ย ก็เหมือนกัน เวลานอนคุณก็พุทโธไปเรื่อยๆเถอะ โรคเครียดต่างๆพวกนี้จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้นะก็ขอพูดถึงเรื่องของกรรมนะคะ กรรมนี่มีสองประเภท กรรมดี กรรมไม่ดี กรรมคือการกระทำ กรรมของเราก็คือการกระทำของเรา ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ตามหลักศาสนาที่แต่ละคนนับถือ หลักคำสอนพระเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ สิ่งต่างๆเนี่ยจะทำให้สิ่งที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป และเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง แต่ทุกคนน่ะก็จะเชื่อจากปากน้าไม่ได้ ทุกคนก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คือการทดลอง สุดท้ายชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหนทุกคนสามารถตัวรอดกันได้ และปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ทุกคนเจอเนี่ยเป็นแบบทดสอบอย่างดีนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ก็อาจมีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ